เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอีเวซูครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบรรทัดฐานด้านคุณธรรมนะครับ แน่นอนว่า คนที่มีคุณธรรมในการดำรงชีวิต ก็ย่อมจะเป็นผู้ที่มีมนุษยธรรมสูง แต่ว่า ในชีวิตจริงของคนเรานั้น ในบางสถานการณ์ก็เป็นเรื่องที่ยากในการที่จะดำรงอยู่ในคุณธรรม และในครั้งนี้ชายหนุ่มของเราก็มาประสบกับสถานการณ์ที่ต้องกระอักกระอ่วนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นท่านผู้ชมล่ะครับ ถ้าต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้จะเลือกเดินไปในทางไหนกันแน่
เอาละ ผมคงจะต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ
นี่คุณจองมิน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณจอนเจนะยังไงก็มาปาร์ตี้ด้วยกันนะ
อ๋อเหรอ ถ้ามีกิจกรรมอะไรแบบนั้นควรจะนัดผมล่วงหน้าสัก3 วันจะได้วางแผนเวลาถูกปาร์ตี้วันนี้คงไปร่วมไม่ได้ขอตัวก่อนนะครับ
โอ้โอ้เหรอ
โอ้โห
แม่
เนี่ยนะ ไม่เคยเห็นใครเคร่งครัดกับชีวิตเท่าหมอนี่เลย ฮะตอนเกิดอ่ะคงจะแม่ครับได้เวลาที่ผมจะลืมตาดูโลกแล้วถ้างั้นให้ผมออกมานะครับต้องเป็นแบบนี้แง่
ฮะ ก็เขาเป็นคนเนี้ยบอย่างนี้เองนั่นแหละ ไม่รู้ว่าแฟนเขารับได้ยังไงอ่ะนะเออ ช่างเขาเถอะนะ
ฮะ
เราไปกันบ้างดีกว่าไป
ฮะ
อืม
คุณจองมิน ขอโทษนะ
ขอดูนิดนึง คุณสายไป7 นาที
แค่7 นาทีเองอะทำซีเรียสไปได้
แค่7 นาทีอย่างนั้นเหรอในช่วงที่เราคบกันมา6 เดือนเรานัดกันอาทิตย์ละ3 ครั้งถ้าคุณสาย7 นาทีทุกครั้งทั้งหมดก็504 นาทีถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็8 ชั่วโมงกว่า
นี่พอเถอะ คุณเองไม่เคยสายเลยสักวิหรือไง
เออผมไม่เคยเลยนี่
ดูจะมั่นใจจังนะ โอ้ย
อุ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่า
รู้สึกจี๊ดๆตั้งแต่เมื่อกี้นี่แล้วอะ
จี๊ดเหรอ
ฉันก็เลยมาสายนี่แหละ
อืม
เออคุณชองมิน
อืมอ๋ออ๋อ
โรงพยาบาล
ต้องค่อยๆไป
โอ๊ยขับเร็วกว่านี้หน่อยสิ
คือบริเวณนี้นั้นห้ามขับเกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คุณจะยังรักษากฎจราจรในเวลาแบบนี้นะฉันอาจจะไส้ติ่งแตกตายก็ได้นะ
โอ้ย ไส้ติ่งมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกนะมันอยู่ทางขวาต่างหากเล่าฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับไส้ติ่งหรอกที่คุณปวดท้องอย่างนี้อาจเป็นเพราะอาการท้องผูกก็ได้
ท้องผูกอะไรกันนะฉันไม่ได้ท้องผูกนะ
เหรอ
โอ๊ยขับเร็วๆหน่อยสิปวดท้องจะตายอยู่แล้วโอ๊ย
มันผิดกฎ ค่อยๆไป
นี่คุณจอดรถทำไมอ่ะ
คือว่าไฟแดงอะไม่เห็นนะ
ยังจะมัวรักษากฎอยู่อีกฉันบอกว่ารีบไปโรงพยาบาลไง
กฎเขามีไว้ให้รักษาถ้าผมฝ่าฝืนตอนคุณท้องผูกเขาก็มีกฎไว้ทำไมกันเล่าเราอยู่ในพันธะ
นี่ไอ้โรคจิต
จะอุ้ยเอาด่าเลย นี่ คุณด่าผมเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ ฉันบอกว่าฉันปวดท้องจะตายอยู่แล้วคุณยังจะเอาเรื่องบรรทัดฐานตามตำราบ้าๆอะไรมาพูดอีกอะ
นี่ ไม่ได้พูดตามตำราบ้าบออะไรสักหน่อยทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย
หุบปากไปเลย ฉันเริ่มจะทนคุณไม่ไหวแล้วนะ เราจบกันตรงนี้แหละ
อ้าวเฮ้ยไปเลย อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเขียวพอดี เฮ้ยความเจ็บปวดของการเลิกกันในครั้งนั้นต้องคำนวณจากระยะเวลาที่คบกันมาเราคบกันมา6 เดือนงั้นก็ควรจะเฮิร์ตสัก3 เดือนก็แล้วกันสมดุลกันดี พอดีเป๊ะ อู้ เช็คความพร้อม ได้เวลาเลิกงานแล้วคงต้องขอตัวก่อนนะครับ ไปละ โอ้โหโคลกคลากโคลกคลากทำไมปวดท้องอย่างนี้เนี่ย อ๋อเป็นอะไรไป อ๋อวันนี้ก็ไม่ได้กินอะไรแปลกๆเลย โอ้ย โอ้ ปริ่มแล้วปริ่มแล้วข้าศึกโจมตีหนักรอแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ย อีก17 นาทีแค่17 นาทีเท่านั้นก็จะถึงบ้านแล้ว อย่าเพิ่งโจมตีอ๋อ ว้า อ๋อ อ๋อ ปักจงมิน บ้าเอ้ยโอ้ยตายแล้วปักจงมินนี่พูดคำหยาบมาได้ยังไงเนี่ย โอ้เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ฮะ ห้องน้ำ ห้องน้ำเท่านั้นที่ต้องการ ยังไงดี อ้าวเฮ้ยโอ้โหถนนปิดมาปิดอะไรเอาตอนนี้โอ้โห ตายละ โอ้โหบุกหนักเหลือเกินโอ้แถวนี้ก็ไม่มีห้องน้ำซะด้วยสิเฮ้ย เอาละต้องเพ่งพินิจดู ตรงไหนมีที่ปลดทุกข์ โอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น โอ้โห มีไหมเฮ้ยโอ้โหนั่นไง โอ้ ห้องน้ำนั่นเองอยู่ที่นั่นโอ้เอ้ยจะก้าวยังยาก ไม่ไหวแล้วเกินกำลังจะต้านทานแล้วเราจะไปถึงห้องน้ำได้ยังไงเนี่ยจะทันหรือเปล่า อ๋อเจ้าโอ้ยโอ้โหแค่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะทันแล้วล่ะแต่ก็พอไหวอะไปเลย ตรงนั้นคงจะไม่มีใครมาเห็นเราเราควรจะรีบๆทำให้เสร็จซะ อย่างน้อยมันก็เร็วกว่าการไปถึงห้องน้ำนั่นตั้งเยอะแยะเราจะต้องจัดการโอ้แต่ว่าไม่ได้ คนที่ไม่เคยฝ่าฝืนกฎของเรา เราจะทำแบบนั้นได้ยังไง คนอย่างเราจะทำแบบนั้นไม่ได้จะเอายังไงดีเนี่ยอ๋อ ทำยังไงดีเนาะ เฮ้ยนี่มันอั้นไม่ไหวแล้วนี่นะใกล้ตรงไหนก็เอาตรงนั้นก่อนไม่งั้นจะราดกางเกงนะแต่ว่าเราเป็นคนรักษากฎนี่นะเราทำให้ได้
บรรทัดฐานด้านคุณธรรม คนที่ยึดมั่นในเรื่องนี้ก็จะถูกมองว่าเป็นคนดี ถ้าไม่ทำตามบรรทัดฐานนี้ก็จะถูกมองว่าไม่มีจิตสำนึก จะทำไปตามจิตสำนึก หรือทำไปตามภาวะทางร่างกายสั่งมา จะเลือกทำตามสิ่งใดก่อน นี่แหละเป็นปัญหาครับ สุดท้ายแล้วจองมินเขาจะเลือกทางไหน เราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ ว่าเขาจะทำยังไง
โอ้ โอเคเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะมันอั้นมันไหวนี่นะก็ใกล้ที่ไหนก็อย่างน้อยก็ไม่อืดราดกางเกงละเอาละ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ นั่ง โอ้โห เอ้ยระเบิด โอ้ย โอ้ย โอ้โห จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ถ้าช้าเพียงแค่วินาทีเดียวมีหวังเละแน่เละทั้งตัว ปัญหาต่อมาเกิดแล้วทิชชู่ล่ะ ไหน <laughs> โอ้ธรรมชาติสร้างมาเพื่อเราแท้ๆใบไม้ เอาเฮ้ย เอาละขยี้ให้นิ่มนิดนึง โอ้ตายแล้ว โอ้โหหลักฐานประเจิดประเจ้อหลักฐานอยู่ทนโทษขนาดนี้แล้ว เราจะปกปิดความผิดนี้ได้ยังไงกันเนี่ยโอ้น้ำสักหยดก็ไม่มี ถ้ามีใครมาเห็นเข้าเราก็แย่เลยเสียลุก
หยุดนะ
เฮ้ย
บอกให้หยุด
อะไรครับ
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเราอะไรเนี่ยอย่ามานะอย่ามาตรงนี้อย่า
บอกให้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ จะไปไหนหยุดจะหนีไปไหน
อย่าไอ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อโอ้โหโอ้ยโอ้แล้วมาสู้กันตรงนี้เนี่ยนะ
นี่หนูจะหนีไปไหนไม่มีทางหนีฉันไปได้หรอกไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอม
เออลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้
เฮ้ยเออ
ปล่อยให้คนชั่วอย่างนายลอยนวลไปได้
โอ้
<laughs> นี่ไม่มีทางปล่อยให้ไปไหนทั้งนั้นนี่ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม
เอาเฮ้ยอะไรล่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
นี่ไม่เป็นไรใช่ไหมพ่อหนุ่มนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับได้ช่วยกันได้
ไม่เป็นไร
ไป
เออครับ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ อืมพอดีเป๊ะ สวัสดีตอน8 โมงตรงครับ
อย่างดีนะผมบอกไปแล้วนะครับเราสนิทกันเหมือนคนในครอบครัวเลยนะนี่คุณจอมินนักข่าวมาพบคุณอ่ะ
อ้าวทำไมครับ อืม นักข่าวเหรอครับ
ฉันนักข่าวฮวางจาก F1 ค่ะ
คุณพักจองมินได้ข่าวว่าเมื่อวานคุณช่วยในการจับคนร้ายด้วยเหรอครับ
อ้าวเฮ้ย
โว้เท่สุดๆไปเลยไม่คิดว่าคุณจะกล้าหาญมากขนาดนี้เลยนะว่ากล้าหาญจริงๆ
ใช่
เออคือ
ทางตำรวจบอกว่าก่อนที่ตำรวจจะไปถึง คุณก็อยู่บริเวณนั้นอยู่ก่อนแล้ว คุณทราบได้ยังไงคะคนร้ายจะวิ่งไปทางนั้นนะคะ
ผมก็ไม่ทราบหรอกครับ
จากที่ทราบมาคนร้ายมีมีดอยู่ในมือด้วย
ตายแล้วเออ
คุณไม่กลัวเหรอคะ
มัน มีเหรอครับอืม
เอา
เออแล้วทำไมเวลานั้นคุณถึงไปอยู่ที่นั่นได้ล่ะคะ
อุ๊ยตายแล้วเป็นปัญหาเราจะบอกความจริงได้ยังไงว่าตอนนั้นไปปลดทุกข์ที่นั่นปกติแล้วถ้าผมมักจะไปเดินเล่นที่นั่นบ่อยๆนะครับคุณครับ
แหม
ดู
<laughs>
เข้าใจ
ท่าว่าคุณจะเดินเล่นแถวนั้นบ่อยสิคะ
อ๋อใช่
ก็แหมปกติคุณพักจองมิน
ครับ
<coughs> คุณพักจองมินเขามีชื่อเล่นว่าผู้พิทักษ์คุณธรรมนะครับ
ตอนไหน
อืม
เขาใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผนและรักษาความถูกต้องมาเป็นที่หนึ่งเลยครับ
อะ โอ้โฮ
ขอเสริม <laughs> คุณพักจองมินเห็นแวบแรกเนี่ยผมก็รู้ว่าคุณเป็นคนดีเยี่ยมจริงๆล่ะมา
โอ้ อ้าว ครับ เหรอครับ
พักจองมินสุดยอด
ตีมือ <laughs> สุดยอด
<laughs> เออครับ โอ้โฮ แค่ไปอึนอกสถานที่ อือฮึ เออ โอ๊ยแค่นี้ทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่โตถึงขนาดนี้ อ้าวใครเคาะอีกอะ โอ๊ย
นี่คุณผมคือตำรวจที่พบกันที่สวนกับคุณเมื่อคืนน่ะพอมีเวลาคุยกันหน่อยไหม
โอ้หน้าไม่คุ้นเลยครับๆมีอะไรอย่างงั้นเหรอครับคุณตำเฮ้ยชะอ้าวเฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ย
ฮักจองมินคุณถูกจับในข้อหาละเมิดจริยธรรมในตัวเอง
อ๋อคุณพูดเรื่องอะไรครับเนี่ยละเมิดจริยธรรมอะไร
อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องหน่อยเลยนะการที่คุณปลดทุกข์ในที่สาธารณะน่ะหลักฐานมันฟ้องชัดอยู่ก้อนเบ้อเร่อ
โอ้โฮ ผิดกฎหมายขนาดนั้นเลย
จองมิน คุณยังตระหนักในการรักษากฎหมายอยู่ไหม
ผมไม่มีทางเลือกมันเป็นความผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาด
ฮะ
อ๋ออ๋อจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเอ่อ ไม่ได้การแล้วเราจะต้องทำลายหลักฐานให้หมดสิ้น อะไปดูหลักฐานดีกว่าเฮ้ยยังอยู่ไหมเนี่ย หลักฐานโอ๊ยจะแข็งไปหรือยังล่ะเนี่ยอืม อืม อืม มาแล้วมันจะต้องทำลายชีวิตเราต้องทำลายมันอ๋อโอ้ยก็ยังชั่วหน่อยยังไม่มีใครมาพบหลักฐานของเรา
อูเปีย
ฮะอะไรมาเปียแถวนี้
อูเปีย
โอ้ตายแล้วเฮ้ย โอ้โห
อูเปียอยู่ไหนนะอูเปีย โอ้ยหายไปไหนนะอูเปีย
โอ้ยแย่จริงๆเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะเดินไปทางนั้นทำไมเล่า
อูเปียเอ้ย อูเปีย โอ้ตายแล้วอุ้ย
โอ้โห เฮ้ยแย่แล้วคุณยายครับ
อุ้ย
อ๋ออ๋อโอ้ช่วยด้วยครับคือว่าคุณยายเหยียบแล้วก็หัวฟาดพื้นนะครับต้องไปทางไหนครับจะต้องไปทางไหนอ่ะแล้ว
โอ้ย
เหม็นอาฆาตจริง
อุ้ยถึงเลย
โอ้ยนอกจากจะจับคนร้ายได้แล้วคุณปักจองเมนนี่ยังช่วยชีวิตคุณยายไว้ได้อีกนะนี่อย่าหักโหมครับนะพักดื่มกาแฟก่อน
อะไรอีกอะ โอ้ ย ครับเกิดจะมีน้ำใจ
<laughs> นี่ครับกาแฟ
ครับ
โอ้นายนี่เยี่ยมไปเลยนะ
ครับ
พาคุณยายที่เหยียบอึลื่นล้มไปส่งโรงพยาบาล
โอ
อะไร
ด้วย
้
ของนายจะพูดเรื่องอื่นทำไมยังไงก็ตามพักจองมินเป็นฮีโร่ประจำแบงค์ของเราเลยนะเราต้องเรียกเขาว่าฮีโร่ที่จะถูก
เออใช่ฮะ โอ้ย โอ้นี่เราเครียดไปหรือเปล่าเนี่ย
ฮีโร่
โอ้ฮีโร่ฮีโร่
อ๋อปวดท้องขึ้นมาอีกแล้ว
ชนแก้วนิดหนึ่ง
เออปวดท้อง
นี่
พูดถึง
อ้าว
เออ
สะดุ้ง
พบ
เป็นไรครับเป็นไรครับ
คือพูดถึงอึก็มาครับขอตัวไปห้องน้ำสักนิดนะครับได้โปรดหลีกทางด้วยครับ
โอ้
เช่ย
เชิญครับจะไม่ขวางเลย
เดินไปด้วยความมุ่งมั่นชุบหลีกครับ
โอ้
เออเอยเออ
ย โอ้นี่ฮีโร่ต้องเดินแบบนี้
ความจริงแล้ว ผมตั้งใจจะไป ปลดทุกข์ในสวนแห่งนั้นผมไม่ได้ตั้งใจจะละเมิดกฎเลยนะครับแต่ว่าคนอื่นกลับจะให้ผมเป็นฮีโร่ ใจจริงแล้วผมอยากจะสารรูปสารภาพแต่ผมก็ไม่กล้า ถ้าถามว่าทำไมผมถึงอยู่ที่นั่นคือว่าแบบว่า ผมจะพูดได้ยังไงว่า ผมไปเอาไว้ที่นั่นนะครับโอ้สารภาพบาป คุณพ่อครับ
อืม
ผมควรจะจัดการกับเรื่องยังไงครับ
เออแล้วพ่อจะพูดเรื่องอึอะไรแบบนั้นได้ยังไง
ก็พูดไปแล้วล่ะครับ
คือ พ่อก็
เออ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
ครับ
<laughs> โอ้แล้วใครจะไปกินลงสีเป็นใกล้เคียงเหลือเกิน โอ้หวาดเสียวโอ้โหทรมานจิตใจ
อะไรนะครับผอ.ต้องการให้ผมบรรยายพิเศษในวันพฤหัส
ก็ใช่อะดีพอท่านได้ข่าวเรื่องของนายนะท่านก็ request มาด้วยตัวเองเลยนะ
โอ้เหรอครับ
นายก็รีบเตรียมตัวให้พร้อมนะ
แต่ว่าถึงกระนั้นแล้วผมจะบรรยายเรื่องอะไรล่ะครับ
อะไรกันเนี่ยเวลานี้จะมีใครดังไปกว่านายอีกแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ว่านายจะพูดเรื่องอะไรนะตอนนี้เขาก็ชื่นชมนายกันทั้งนั้นเข้าใจหรือเปล่าพูดไปเลยฮะ
โอ้ ครับ ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจแล้วล่ะครับครับ
นะ นี่ fighting นะ
ติ้งด้วยครับติ้งกันใหญ่
นั้นไปเตรียมตัวไปนะไป
โอ้ยโอ้เริ่มมาอีกแล้ว
ไปดิ
ครับเดี๋ยวปวดท้องครับ โอ้ เฮ้ยกลุ่ม แล้วเราจะเอาปรัชญาชีวิตอะไรไปพูดให้เขาฟังกันล่ะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหหญิงเยอะ
พี่คะเราเป็นแฟนคลับของคุณขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะทำไมคุณเป็นคนที่กล้าหาญมากๆเลยล่ะคะ
ครับ เหรอจ๊ะ
ชอบมากเลยนะคะยิ้มเก๋ๆ
เหรอ
ถ่ายแล้วแชะ
เฮ้ย
เฮ้ยพักจงมิน
เอาเฮ้ยโอ้ ถือไม้เท้ามาด้วย คุณเป็นใครครับ
เฮ้อคุณจะลืมอะไรไปแล้วสินะ
อะไรอะ
ว่าเคยทำอะไรไว้น่ะฮะ
โอ้โห
ฉันคืออิซาเบลล่าหมายเลข3จากแก๊งแฮกุริ นายนี่กล้ามากนะ
หมายเลข3ด้วย
ที่ทำลูกพี่ใหญ่ของเราแบบนั้นได้
จะล้นอีกแล้วจะทะลักล้นออกมาอีกแล้ว
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ในเวลาแบบนี้โอ้จะบ้าตายทะลุก้าวขาไม่ต้องราดแน่ๆเลยโอ้ย
อ๋อกำหมัด กำหมัดแบบนี้
มันบีบ
คิดว่าจะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอฉันมีไม้นะเฮ้ยนี่เลยนี่เป็นไง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอาสู้เหรอสู้ใช่ไหมฮะฮะ
พี่คะพี่ตายแล้วก็เป็นอะไรไปเนี่ยช่วยเขาหน่อยสิไปยืนดูหยุดได้แล้วก็ตายแน่ละคราวนี้
โจมตีบ่อย
เฮ้ยเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยปล่อยนะปล่อยเลยนี่ ให้ปล่อย ปล่อยฉันสิ พ่อจับฉันทำไมปล่อยฉันปล่อย
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวป้องกันไม่ได้ มีเรื่องเดิมมาปรึกษาครับความจริงแล้วในตอนนั้นมันอั้นไม่ไหวแล้วครับไม่สามารถจะขยับเนื้อขยับตัวได้จริงๆแต่กำมือเอาไว้
ไม่มีเรื่อง
คุณพ่อครับผมจะทำยังไงกับเรื่องอึของผมดีครับ
ไอ้ความจริงมนุษย์เราเกิดมาทุกคนก็ต้องเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น
เหรอครับ
สิ่งสำคัญก็คือการที่เราได้รู้จักวิธีหา
แต่ว่ามันวนเวียนติดอยู่ในหัวผมตลอดนะครับลืมไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นนายก็ทำคุณไถ่โทษในสิ่งที่นายทำลงไปบ้างสินายคิดว่ายังไงล่ะฮะเอาอะไรไถ่โทษดี
จะถ่ายยังไงล่ะครับคุณพ่อคุณพ่อครับขอบคุณครับไถ่โทษก็ได้ครับ
โอ้ยังแถมมาอีก
ครับผม
ไม่จำเป็นอย่ามาบ่อยนะ กลิ่นเนี่ย
ขอโทษทีนะครับทุกครั้งที่มีเรื่องเครียดลำไส้ผมมันจะตื่นเนื้อตื่นตัวเป็นพิเศษแบบนี้ขอตัวครับแล้วจะเอามาฝากใหม่ครับ
กลิ่นอย่างไรช้างเน่า
คุณพ่อคะ อ๋อกลิ่น
ไม่ใช่กลิ่นพ่อหรอกกลิ่นคนอื่น
ไว้จะมาใหม่แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิมันไม่ใช่กลิ่นของพ่อนะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอก่อนไม่ใช่กลิ่นพ่ออย่าเพิ่งไปเดี๋ยวโอ้เสียชื่อสถาบันหมดอย่าเข้าใจผิด
พัก
จองมิน
พักจองมิน
ผมจะขออุทิศตัวให้เป็นประโยชน์กับสังคมเป็นการไถ่บาปที่ผมทำลงไปผมพักจองมินจะขอทำทุกอย่างเพื่อให้เมืองของเราเป็นเมืองที่สะอาดที่สุดในโลกไว้ใจผมได้ครับทุกท่าน
โอ้ นี่เป็นเรื่องที่ดีมากเลยล่ะครับ นี่มาว่าตอนนี้คะแนนนิยมของคุณกำลังพุ่งถึง 37% แล้วนะครับ
อย่างนั้น
ถ้างั้นแล้วก็คงได้ชัยชนะมาได้ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ
พักจองมิน
ครับ พักจองมินเบอร์3พักจองมินเบอร์3พักจองมินเบอร์3พักจองมิน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วเนี่ยผมเพิ่งจะรู้เรื่องเมื่อเช้านี่เองเราจะปล่อยไว้อย่างนี้นะมันไม่ได้แล้วนะครับ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันต้องแย่แน่ๆ
รีบติดต่อมาที่เว็บมาสเตอร์เดี๋ยวนี้เลย หาตัวให้ได้ว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปนี้ออกไป
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
จะ
ผู้ชายในคลิปนั้น ก็เป็นผม คือผมเองจริงๆครับนะฮะ
อ๋อ
ว่าไงนะ คุณจะบอกว่าคุณ
จะต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ในตอนนั้นมันรีบจริงๆนะผมก็เลย
เฮ้ยเรื่องแบบนี้เนี่ย งานเข้าแล้วสิทีนี้ รีบติดต่อไปที่สภาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยด่วน
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะจัดการด้วยวิธีไหนกันล่ะครับ
วิธีไหนเหรอรีบไปเดี๋ยวนี้เลยไป
ครับ
ไม่ได้เรื่องจริงๆ
คือว่าผมเองนั้นยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆครับ หวังว่าทุกท่านนั้นจะให้อภัยกับสิ่งที่ผมได้ทำผิดพลาดไปในอดีต
ถูกต้องแล้วครับต่อให้เป็นประธานาธิบดีก็ยังต้องเคยทำผิดพลาดนะครับ
ถูกครับ
พวกเราน่ะรู้ดีว่าคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะการที่ออกมายอมรับความจริง
ไม่ได้นะครับ มันจะส่งผลต่อการเลือกตั้งมากๆทุกอย่างที่เราสร้างมามันจะถูกมองในแง่ลบไปหมด
โอ้โห
มันจะจบลงแบบนี้ไม่ได้
มันแรงขนาดนั้นเลย
ถ้าผมยอมรับเรื่องที่ปลดทุกข์ที่ไหนก็ได้แบบนี้แหละแล้วคนอื่นล่ะจะรับได้ทุกคนหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เราไม่ควรจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
โอ้โห
ถ้าหากว่าเรื่องของผู้สมัครพรรคจองมินแดงขึ้นมาจริงเนี่ยมันก็จะทำให้ชื่อเสียงที่สร้างมาต้องขุ่นมัวและติดตัวไปตลอด
ครับ เป็นปัญหาระดับชาติเลย
ยากที่จะลบภาพนั้นออกไป
นี่ครับผมได้เอกสารมาแล้วล่ะครับ
ใช้คำว่าอึอย่างนี้ได้เหรอ
โอ้
อ้าวงั้นไม่ใช้คำว่าอึใช้คำว่าอุจจาระดีกว่าใช่ไหมครับ
เอาดิ เขียนได้ไปเลยครับว่าอึนะ
ครับวนกันเข้าไป
ถ้าอย่างนั้นก็ ชื่อคลิปก็ควรเปลี่ยนจากคลิปอึเป็นคลิปอุจจาระ
สุภาพขึ้นมานิดนึง
ต้องทำแบบนั้นเลย
ครับ
ตอนนี้ใครๆเขาก็รู้จักคลิปอึกันทั้งนั้นถ้าเปลี่ยนชื่อเราจะไปอธิบายเขาว่ายังไงล่ะครับนี่คือปัญหาครับ
มันเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ
คุณว่าไหมคุณพัก
แล้วแต่คุณเถอะครับเอาเลย
โอเคเอางี้ก็แล้วกันนะ
ครับ
ก็เปลี่ยนชื่อคลิปเป็นคลิปอุจจาระนั่นแหละนะโอเคไหมแค่นี้น่าจะเข้าใจนี่
ครับเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจมาตั้งแต่แรก
ผมว่าไม่ได้นะครับเราควรจะลงให้มันสอดคล้องกันสิครับ
ก็บอกว่าใช้คำว่าไม่ได้ยังไง
ครับ
อุจจาระมันก็เหมือนกันนะ
อุจจาระก็ลองคิดดูสิคะชายผู้หนึ่งที่ต้องการหาพื้นที่ที่ไหนก็ได้ที่อุจจาระฟังดูแล้วเหมือนสุนัขยังไงก็ไม่รู้นะไม่รู้สึกอย่างนั้นกันบ้างเหรอคะ ฮะ คุณพัก
ครับเอาเถอะครับ
คืองี้ครับผมขอเสริมเราควรจะมีรูปภาพเสริมเข้าไป เพื่อไม่ให้คนสับสนดีไหมครับ
ครับ
ในจุดนี้เนี่ย
ไม่ควรเลยเรา
นี่นายพูดอะไรของนายเนี่ยฮะ
อ้าว
ใครคิดต้องการคนอย่างนายมาทำงานด้วยกันเนี่ย
อ้าว
โอ้ใจเย็นสิครับ
เฮ้ย
นั่นก็หลานคุณไม่ใช่หรือไงอ่ะ
นี่มันไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันนะคะ
ทำไมชีวิตของเราต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ด้วย เราไม่ได้ตั้งใจจะให้เรื่องมันบานปลายเหลืองอ่อยขนาดนี้เลย2-3 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก คุณพ่อครับ จำได้ไหมครับ
รู้จักพ่อด้วยเหรอ
คุณพ่อนั้นอาจจะจำผมไม่ได้แต่ว่าผมคือคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากคุณพ่อเมื่อ 2-3 ปีก่อนนั่นเองล่ะครับ
อ๋อพูดออกมาก็ชักจะนึกออกขึ้นมาแล้วล่ะ เหลืองเหลือง
ขอบคุณพระเจ้าที่คุณพ่อยังแข็งแรงต้องขอตัว ไปก่อนนะครับ
จ้าโชคดี
ครับจะฟังอะไรไหมฮะ
คือเอ๊ะยังงงนี่เราเคยให้คำแนะนำแก่พระด้วยเหรอเนี่ย ก็เราให้คำปรึกษากับสามัญชนเท่านั้นนี่นาเอ๊ะนั่นนี่อยู่โบสถ์ไหนฝนตกซะแล้วกลับโบสถ์ก่อน
มามือเปล่า ก็ต้องกลับไปมือเปล่า ทุกอย่างในโลกนั้นล้วนเป็นอนิจจัง ต่อให้เราอยู่สูงแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องจบที่เดียวกัน ยังจะมารังควานกันอีกนั่นไงแป๊บๆขึ้นมาแล้ว โอ้ย คือโจทย์เก่า โอ้รังควานกันไม่จบไม่สิ้นสักที โอ้ย เดินต่อไป เช็ดนิดนึง